สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พามาซ่อมรางน้ำฝนครับนี่ครับบ้านผมเวลาไหลผมต้องไหลลงสังกะสีครับ มันผุมันพังครับผม เริ่มจากตัดสายยางครับตัดยางในรถมอเตอร์ไซค์ครับเรามาตัดขวดครับขวดขนาด 1.5 ลิตรนะครับผม ตัดเสร็จแล้วก็มาเลื่อยท่อครับ ก็เอายางในรถยนต์มอเตอร์ไซค์นี่ครับตัดเป็นแนวยาวแล้วก็เอาเทปพันเกียร์เทปพันสายไฟพันรอบครับทีนี้นั้นแล้วก็เอาไฟมาลนฮะ ลนเพื่อให้มันบีบแล้วก็ตัดเป็นวงๆอีกมารัดใส่ช่องนี้อีกครับผม นี่ครับใส่เพราะว่าให้มันแน่นครับผมมันไม่รั่วง่ายครับ ครั้งแรกผมว่าเอาไฟลนเพื่อจะบีบท่อครับปรากฏว่าใส่ไม่ได้ฝนมันตกครับผม ก็เลยจะเปลี่ยนแผนใหม่เอานี้มาใส่แล้วก็มาหลุดปุ๊บอย่างเงี้ยครับ มาเปลี่ยนใหม่ก็เอาไอ้ ใช้ลวดครับผม ใช้ลวดมัดเอานะฮะเนี่ยมัดเอาให้อยู่เลยครับผมลวดมัดจะดีกว่าครับ ลองหลายวิธีแล้วนะฮะ ขั้นตอนนี้ชัวร์กว่าครับผม ลวดมัดเสร็จแล้วก็คิดว่าไม่อยู่หลุดอีกแน่นอนเลยก็เลยเจาะรูซะเลยครับผม เจาะรูทั้งสองรูนะครับสองข้างแล้วก็เอาลวด ไปสอดเข้าไปข้างในครับ ลวดเส้นเล็กครับผมที่ผมใช้ครับเนี่ยลวดเส้นเล็ก3เส้นครับผมมัดรวมกันแล้วก็นี่เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ ฝนหยุดตกพอดีครับคลิปนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผม กว่าจะได้ออกมาเป็นคลิปครับผมเรียบร้อยครับผม